เดี๋ยวเราจะได้พูดคุยกันนะฮะถึงความพิเศษครับ ก่อนอื่นเลย ใช่ลูก ตรงนี้มีจอลูก <laughs> เขารู้หมดเลยนะตรงนี้มีจอ <laughs> น่ารักมากเลยมาแจกความสดใสครับ สวัสดีก่อนนะครับ ทั้งสามท่านเลยครับ สวัสดีครับสวัสดีคร
สวัสดีครับ สวัสดีคัรับ
บ อ่าทักทายกันก่อน วันนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ มางานเปิดตัวยิ่งใหญ่ของ Roborock ครับ มีนครับ
ครับก็ดีใจครับ แล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากเลยที่ทาง Roborock ชวนมีนมาวันนี้ แล้วก็ดีใจมากๆที่ส่งเครื่องไปให้ทดลองใช้ที่บ้าน
อืม
ตื่นเต้นแล้วก็อยากจะมาแชร์ประสบการณ์ที่ดีมากๆในการใช้ Roborock ให้กับทุกคนได้ฟัง
เดี๋ยวเราได้แชร์กันนะ ว่าโดนใจประทับใจตรงไหนบ้าง
ใช่เดี๋ยว ได้เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยๆแชร์กันแล้วกัน
อุบไปก่อนอุบไปก่อนนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวไปทางนี้ก่อนมีคนอยากแชร์แล้ว <laughs> ทักทายกันหน่อยครับพี่มิวครับ
ค่ะก็สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีค่ะ <laughs>
เย้
ค่ะก็วันนี้ก็รู้สึกดีใจแล้วเป็นเกียรติมากเลยนะที่ครอบครัวเรานะคะ ได้มามีส่วนร่วมในงานเปิดตัวสีรุ่นใหม่ของ Roborock นะคะ แล้วก็เราเองก็ได้ใช้แล้วเหมือนกันค่ะก็ประทับใจเหมือนกันค่ะ ก็อยากจะมาแชร์ค่ะ ก็เดี๋ยวเรา
เดี๋ยวค่อยๆรายละเอียดไปนะฮะ
ค่อยๆเล่ากันเนาะโอเคได้ค่ะ
โอ้วันนี้ก็ดีใจเหมือนกัน คุณเซนต์ล่ะครับ เป็นยังไงบ้าง
ก็ก็ดีใจมากครับ คือเห็นแบรนด์แล้วก็รู้จักแบรนด์มาสักพักแล้วก็พอได้มีโอกาสได้ลองใช้จริงๆก็รู้สึกประทับใจก็ดีใจครับที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่ง
มีคนอยากพูดนะครับคุณพ่อครับ ทักทายหน่อยครับ มารินครับ Say hi นิดนึงครับ
เดียว
ฮะ อะไรนะครับคุณแม่ <laughs> น้องมาริน น่ารักมากเลย <laughs> ก็มาเป็นความสดใสสดชื่นให้กับพวกเราในวันนี้นะครับ เอาล่ะ วันนี้เปิดตัว สี่ Product ล่าสุดจาก Roborock นั่นเองนะครับ ขออนุญาตเริ่มต้นถามความประทับใจกับ Roborock ก่อน มีนครับ
ครับผม
เต็มสิบ เอาความจริงนะ เอาความจริง
ฮะ
เต็มสิบคุณให้กี่คะแนน
โหให้ยาก ผมให้ร้อยเลยนะครับ
ว้า
ใช่เพราะว่าถ้าบอกว่าเต็มสิบให้สิบเนี่ย
ว
เราต้องบอกว่าเขาเกินความคาดหวังของเราไปมากเลย
โอ้ครับ
แล้วก็ตอนแรกเราไม่คิดเลยนะว่าบางบาง feature เนี่ยไม่เคยนึกมาก่อนเลยว่าเราต้องมีต้องใช้ในชีวิตประจำวัน แต่ว่าพอเราได้ทดลองใช้จริงแล้วแบบดีมากๆเลยครับผม เลยให้
ร้อยเต็มสิบ
ให้ร้อยเลยแล้วกันครับ
ยอดเยี่ยมนะฮะ ที่ที่ที่บ้านคุณมีนก็จะเป็น Cubicle Curve
ใช่ครับเป็น Q Level Curve
เดี๋ยวเรามาพูดกันต่อว่าดียังไง
ได้เลย
นะครับ ไปทางคุณมิวก่อนครับ เป็นยังไงบ้าง
ก็ ไม่ต่างไม่ต่างจากน้องมีนนะคะ ก็ให้เท่านั้นเหมือนกัน <laughs> คือต้องบอกว่าไลฟ์สไตล์บ้านเราอะค่ะ
<laughs>
ด้วยความที่เราเป็นครอบครัวแล้วเนาะเรามีลูก เราก็จะต้องอย่างตัวโมเองโมต้องทำงานไปด้วย แล้วก็เลี้ยงลูกด้วย แล้วครอบครัวเราก็มีการเดินทางบ่อย
อืม
แล้วการได้โมอะได้ลองเอ่อ Roborock Saros สิบ อาร์ ค่ะ ก็รู้สึกว่าตอบโจทย์ครอบครัวเรามากๆค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าชีวิตสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นมากๆเลย แล้วก็ Roborock Saros สิบ อาร์ เองเนี่ยก็ทำให้มิวเปลี่ยนความคิดเรื่องของเครื่องดูดฝุ่นไปเลยค่ะ
อ๋อ
คือก่อนหน้านี้เราก็จะรู้สึกว่าเครื่องดูดฝุ่นก็คือ ใช้ทำความสะอาดนิดๆหน่อยๆแต่ว่าตัวเนี้ยมันมาเปลี่ยนความคิดเราเลยค่ะ
ครับ อืมถ้าเทียบเหรอครับคุณมิว
อืม
เทียบกับรุ่นก่อนหน้านี้ที่เราเคยใช้นะฮะ
ค่ะ
และพอมาเจอ ซาโร สิบ อาร์ แล้วเนี่ยเขามีความต่างยังไงบ้างฮะ
ค่ะ โอ้ยหลายอย่างมากเลยแต่ว่าหลักๆที่มันรู้สึกประทับใจมากๆเลยนะก็คือเรื่องของระบบนวัตกรรมค่ะ
ครับ
คือบ้านเราเนี่ยจะมีเฟอร์นิเจอร์ที่ต่ำๆเยอะ
อา
เช่นเอ่อโต๊ะเก้าอี้เตียงตู้หรือเอ่อโต๊ะเด็ก
อืมใช่
เก้าอี้เด็กอะไรเงี้ยค่ะซึ่งมันแบบว่ามันต่ำมากๆอะไรเงี้ย
ครับ
แล้วเอ่อเจ้า ซาโร สิบ อาร์ เนี่ยเขาสามารถลอดเข้าไปดูดได้อย่างแบบง่ายดายมากๆแล้วมันก็สะดวกมากๆในเรื่องของเอ่ออย่างครอบครัวเรามีเด็กใช่ไหมคะเราก็จะใส่ใจเรื่องของความสะอาดแล้วก็เรื่องของความเป็นส่วนตัวด้วย
อืม
คือพอเรามีเหมือนเจ้า robot ตัวเนี้ยมาช่วยมันก็ทำให้เราไม่ต้องให้แม่บ้านจากข้างนอกเข้ามาบ่อย
ครับ
แล้วก็ได้
กลัวน้องตก
ได้
<laughs> ครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับ
แล้วก็ได้รักษาความสะอาดได้อย่างเหมาะกับเด็กคือรู้สึกว่าบ้านไหนที่มีเด็กก็คือเหมาะมากแล้วก็เอ่อเรื่องของเสียงตอนที่เขาทำงานอยู่ก็ไม่รบกวนสมมติว่าลูกนอนก็คือเสียงเสียงเบามากค่ะไม่ได้รบกวนทำให้ลูกตื่นแต่อย่างใดหรือว่าบ้านที่มีสุนัขอย่างบ้านมิวเองมิวก็มีเอ่อพี่เทนกับพี่แบมบี้ใช่ไหมคะก็จะมีขนสุนัขเยอะมากแล้วบางทีขนเนี่ยก็จะติดตามพรมแล้วดูดยากมากแต่ Roborock สามารถเคลียร์ได้หมดเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นพรมหรือเป็นพื้นกระเบื้องพื้นไม้ปกติก็สามารถเคลียร์ได้หมดเลยค่ะประทับใจค่ะ
อืม โอ้ อืม อ๋อ ครับ บางทีพอเราทำงานข้างนอกใช่ไหมฮะ กลับมาบ้านมันสะอาดเรียบร้อยเลย แล้วมันก็ชื่นใจนะครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้คือ ซาโร สิบ อาร์ ที่คุณมิวได้ทดลองนะครับ เอาล่ะ พ่อบ้านลูกสองครับ ขออนุญาตมาถามคุณคุณเซนครับ แน่นอนทำงานก็หนักนะฮะ แล้วก็ตอนนี้เป็นคุณพ่อบ้านลูกสองอย่างที่บอกไปนะฮะ ทำความสะอาดแบบ extreme นี่ประทับใจอะไรใน Roborock บ้างครับคุณเซนครับ
ผมว่ามันความที่มันเหมาะกับไลฟ์สไตล์ของคนในเมืองอย่างเรานะครับ
ครับ
ก็ฟังก์ชันที่มีเอ่อแรงดูดที่ดีมีเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยก็ประทับใจมากๆครับเรื่องนี้
โอ้ตอบโจทย์นะฮะ เรียกได้ว่าคืออันนี้ก็ผมก็อาจจะไปตอบแทนคุณเซนไม่ได้ แต่อย่างผมเนี่ยผู้ชายเนี่ยผมก็จะมีความเคอะเขินเขินในการทำถึงจะไม่เก่งนะฮะ แต่บางทีพอมีเครื่องมือที่ดีมันก็ช่วยเราได้เยอะมากเลยนะฮะ อย่างสิ่งที่คุณเซนได้ไปดูเนี่ยรู้สึกจะเป็น เอฟ ยี่สิบห้า ใช่ไหมครับ ก็คือได้ได้ได้จับได้สัมผัสเลย
เราใช้ตัว เอฟ ยี่สิบห้า เอส ครับ
อ้าวครับ
พลังดูดดีมาก แล้วก็เขาก็เอนราบเพื่อไปดูดในพื้นที่ที่เตี้ยต่ำได้ดีมาก
ร้อยแปดสิบองศาเลยนะฮะ
ก็เหมาะกับบ้านเราที่มีเด็กเยอะๆ
ยอดมาก
มีสุนัขบ้างอะไรเงี้ย ก็ทำให้เหมือน อุ่นใจว่าพื้นที่ในบ้านเนี่ยสะอาด
อืม
ปลอดภัยสำหรับลูก
เห็นด้วยมากๆครับ โดยเฉพาะบ้านที่มีเด็กๆเนาะ
ใช่ค่ะก็ขอเสริมนิดนึง เอส ยี่สิบห้า เอส เนี่ยค่ะ คือเหมาะกับผู้หญิงด้วยค่ะ เพราะว่าด้วยความที่น้องเขาเป็นระบบอัตโนมัติ
ครับ
เราก็เลยไม่ต้องออกแรงเยอะ ผู้หญิงอย่างเราก็สามารถใช้งานได้สบายๆ แล้วก็ใช้งานง่ายไม่หนักด้วยค่ะ สามารถใช้ได้ทุกวัน
อ่า คือพอผลักนิดเดียวเขาช่วยไปข้างหน้า
ใช่เขาก็จะช่วยไปข้างหน้าของเขาเอง เราเหมือนแค่พยุงเขาเฉยๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช้คำนี้เลย แค่พยุงไว้เฉยๆนะคุณมิวครับ เขาก็จะสามารถจัดการได้นะครับ อนาคตน้องมารินต้องเป็นนางแบบแน่ๆเลยครับ <laughs> น้องเริ่มคุ้นกับแคทวอล์กของเราแล้วนะคุณมิวนะ น่ารักที่สุดเลยนะครับอ่ะมาต่อดีกว่านะครับ ประทับใจเรื่องของความประทับใจของ Roborock นี่คือพูดได้ทั้งวันจริงๆ เพราะว่ามันมันตอบโจทย์ในความเป็นไลฟ์สไตล์ของพวกเราจริงๆเลยนะฮะ ทีนี้มาถามทาง Revo อ่า Q Revo Curve กันบ้างดีกว่า คนที่ได้ใช้รุ่นนี้คุณมีนครับ ถึงเวลาแล้วครับ
ครับผม ครับ
ลง detail กันดีกว่าทีละข้อเลย
ได้โอ้โหผมชอบหลายอย่างมากเลยเอาอย่างแรกก่อนเมื่อกี้พอพี่มิวพูดถึงน้องหมาเนาะบ้านผมก็เลี้ยงสุนัขเหมือนกันแล้วก็ตอนได้ไปครั้งแรกอะห่วงมากเลยครับเพราะว่าน้องหมาผมเนี่ยน้องชิวๆเนี่ยคือจะกลัวเสียงกลัวอะไรที่ขยับเองได้กลัวหุ่นยนต์อะไรอย่างเงี้ยรถบังคับผมเล่นไม่ได้เลย
ครับ ชิวชิว โอ
แต่ว่านี่เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าเครื่องแรกเลยที่น้องไม่กลัว
้ อ๋อ
ถ้าใครเห็นในอินสตาแกรมผมผมลงว่าอุ๊ยผมถ่ายวิดีโอเนี่ยน้องแบบเห็นแล้วก็สนใจแล้วก็เข้าหาด้วยซ้ำ
อ๋อเหรอฮะ
ใช่ผม
ไม่กลัวเลย ดีจัง
ไม่กลัวเลยครับอาจจะเสียงเบาด้วยแล้วอาจจะชอบในดีไซน์ด้วยหรือเปล่า
สนุกหรือเปล่า
ใช่เขาก็เลยสนุกแล้วก็กลายเป็นว่าผมเปิดให้ทำงานเนี่ย
ครับ
ตลอดทั้งวันที่บ้านน้องก็แบบสนใจกลายเป็นว่าเข้าหาเครื่องตัว River Curve Q River Curve เฉยเลยฮะ
มัน beyond นะ ปกติแล้วเนี่ยเขาต้องกลัวแล้วเขาวิ่งหนีแต่นี่น้องวิ่งก็มาเล่นนะ
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับแล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่ผมชอบมากๆเนาะก็คือเทคโนโลยีที่เขาสามารถที่จะค้นหาสุนัขได้
อ่า
นอกเหนือจากที่เราดูกล้องแล้วก็เห็นน้องแล้วบังคับด้วยเหมือนเหมือนรถบังคับเลยอะครับผมลองเล่นบังคับดูแล้วเนี่ยยังกด
ครับ
search ให้ค้นหาได้ด้วย
เพราะเขามีระบบจดจำน้องหมา น้องแมวของเรา
ใช่คือนอกเหนือจากที่ว่าเรามีกล้องวงจรปิดสำหรับดูน้องสุนัขบางทีมันหาไม่เจอเนาะอยู่ใต้อยู่ใต้โต๊ะอยู่ใต้อย่างเงี้ย
หลบอยู่
คือเครื่องใช้เวลาแป๊บเดียวแล้วก็วิ่งเข้าไปหาเจอแล้วก็ส่งมาในโทรศัพท์เราเลยครับ
สุดยอด
ใช่คืออันนี้สำหรับ Pet Friendly ผมรู้สึกว่าดีมากๆเลย
ครับ
และอีกหนึ่งอย่างก็คือผมรู้สึกว่าอย่างบ้านผมเองอ่ะ
อืม
ผมก็อยู่กับคุณพ่อคุณแม่
ครับ
แล้วก็อยู่เองที่ห้องนอนของผมยอมรับว่าเป็นคนค่อนข้างขี้เกียจฮะ
ไม่เป็นไรครับ คุณมีเพื่อนอยู่ข้างๆคุณคนหนึ่งฮะ
<laughs> แล้วเราก็ทำงานเยอะแล้วเราถ่ายละครออกกองทุกคนก็รู้กันว่าทำงานตั้งแต่เช้าจนถึงกลางคืนกลับมาก็เวลาทำความสะอาดค่อนข้างน้อยมากครับ
เข้าใจครับ
แต่นี้เราคือผมก็เปิดเครื่องทิ้งไว้ช่วงกลางวันตั้งเวลาไว้หรือว่าบางทีแบบสั่งอยู่ข้างนอกแล้วก็กดสั่งได้เลยผ่านโทรศัพท์
ผ่านแอป
ผ่านแอปสั่งการด้วยเสียงได้อะไรได้หมดเลยครับก็ทำความสะอาด ดูดเสร็จถูให้เรียบร้อยกลับมาก็คือใช้แบบห้องที่สะอาดใหม่เลยครับผม
ดีจัง ส่วนหนึ่งเพราะว่าเรามีอีก signature ของรุ่น Curve เลยก็คือ Adaptive Lift
ใช่ คืออันนี้เนี่ยผมชอบมากข้อนี้คือผมลองใช้ที่ห้องผมแล้วใช่ไหม
ครับ
ผมลงมาข้างล่างบ้านผมเป็นหมู่บ้านที่อ่ะก็จะเป็นบ้านสไตล์หนึ่งเนาะ
อ่า
แล้วเราก็ต่อเติมขึ้นมา แล้วส่วนต่อเติมเนี่ยมันก็จะมีขอบคานประตู
อ่าใช่
เล็กๆที่ไม่ตอนแรกไม่คิดนะว่าเครื่องจะสามารถทำได้
ครับ
เราก็สั่งให้เครื่องทำแค่ตรงฝั่งนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยไปทำฝั่งนู้นอะไรอย่างนี้ เสร็จแล้วเราก็ลองดูแล้วกัน
ครับ
ปล่อยให้เขาเดินเนาะเขาเดินเหมือนเหมือนรถถังทหารนะ <laughs> เหมือนไม่ใช่ว่าไปชนแล้วก็พยายามดันตัวเองขึ้นไปนะเขามี
ครับ
เอ ไอ ที่ตรวจด้วยกล้องอะครับ แล้วพอตรวจเจอแล้วว่าโอ้มีเนินชันเล็กๆแล้วเครื่องก็ถอยหลังมานิดนึง
อืม
แล้วก็เร่งเทอร์โบ แล้วก็ยกหน้าขึ้นแล้วก็ข้าม สนุก คือผม นอกจากเครื่องเขาจะมีมีความพิเศษที่เราสบายเนี่ยเรายังไปยืนผมก็ไปยืนไล่ดูไปเรื่อยๆว่าเขาจะทำงานต่อยังไงอะครับผม
เออครับ
คือดีไซน์ดีแล้วก็เทคโนโลยีล้ำมากครับ แล้วก็สะอาดด้วยผมว่าครบครันจริง
ตอบโจทย์นะครับ ผมนี่แหละคือสิ่งที่เราอยากได้ คือเราอยากให้การทำความสะอาดบ้านเป็นเรื่องสนุก
ๆ ใช่ฮะ
นะมันออกมาให้เห็นเลยอ่ะ จังหวะที่ถอยช้าแล้วเร่งเครื่องขึ้นไปนี่
หืมฟินอะ
รู้สึกว่าบ้านมันสะอาดเนาะ
<laughs> ใช่ครับ
นะครับ ดีจังเลยอ่ะท้ายที่สุดอยากจะได้ให้ฝากอะไรไว้สักเล็กน้อยนะครับ กับการเปิดตัวสีรุ่นใหม่ของ Roborock ของเรานะฮะ ขออนุญาตเริ่มจากคุณมีน คุณเซน และก็คุณมิวนะครับ
ได้ครับ ก็เมื่อกี้เล่าด้วยความสนุกมากๆ แล้วก็เชื่อว่าพี่มิวพี่เซนก็จะสนุกกับการใช้งาน Roborock ในทุกๆรุ่นเลยนะครับ ตอนแรกจะมาแนะนำหลายๆคนให้รู้จัก แต่พอเราได้ฟังพี่มิวพี่เซนพูดดู Presentation แล้วดีไม่ดีอาจจะโดนป้ายยาเอง
ใช่ไหมครับ
ใช่
เครื่องเดียวไม่พอแล้วนะฮะเนี่ย
ใช่เครื่องดูดฝุ่นก็น่าสนใจนะครับ วันนี้ก็เชิญชวนทุกคนแล้วกันครับผมอยากชวนแบบพี่ๆสื่อมวลชนแล้วอินฟลูเอนเซอร์ทุกท่านแล้วคนที่มาวันนี้อยากอยากไปให้ไปแชร์ต่อเนาะไปบอกเล่าเรื่องราวของ Roborock กันนะครับ <laughs> ขอบคุณครับผมวันนี้ขอบคุณมากที่มาชวนผมมาด้วยครับ
แชร์ต่อนะครับน้องมีนนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ โดน Curve ตกไปแล้วนะฮะ ยอดเยี่ยมครับ คุณเซนครับ มีอะไรอยากจะฝากสักเล็กน้อยครับ
อยากฝากตัวเอ่อ S F
เอฟ ยี่สิบห้า นะครับ
ครับก็อย่างที่ส่วนตัวได้ใช้เองจริงๆนะครับ ก็รู้สึกว่า Product Design ดี แล้วก็ฟังก์ชันใช้งานได้ครบถ้วนที่สำคัญกว่านั้นนะคือเวลาเราซื้อ Product ราคาค่อนข้างสูงอย่างเงี้ยเราก็ต้องการความมั่นใจเรื่อง
ครับ
warranty เรื่อง after service ซึ่งทาง Roborock เองเนี่ยสามารถ provide เรื่องนี้ได้ ก็จะสร้างความอุ่นใจให้ผู้ใช้ได้จริงๆนะครับ
ครับ ถือว่าเป็นการลงทุนครั้งเดียวนะครับ แล้วก็ได้ดูแลให้ครบถ้วน ไม่ใช่ครบถ้วนทุกมิตินะ ครบทุกซอกจริงๆนะฮะ โดยเฉพาะบ้านที่แบบว่ามีน้องๆนะฮะ น้องมาริน น้องมาคิน น้องมาคินก็มาด้วย
คิดวันนี้ก็มาด้วยค่ะแต่ขอตัวกลับไปนอนแล้ว
<laughs> <laughs> นะครับ น่ารักมากครับ อ้าว ท้ายที่สุดครับ คุณมิวครับ เชิญฝากอะไรสักเล็กน้อยครับ
ก็สำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทาง Roborock นะคะที่เปิดตัวเครื่องดูดฝุ่นสี่รุ่นใหม่นะคะซึ่งทุกรุ่นน่าใช้มากๆเลยนะคะแล้วก็อย่างครอบครัวเราเองเราก็ได้ลองทั้งสองรุ่นนะคะก็คือ S เอ่อ Roborock Saros สิบ อาร์ นะคะแล้วก็ เอส ยี่สิบห้า เอส นะคะก็ต้องบอกประทับใจทั้งสองรุ่นเลยแล้วก็ทั้งสองรุ่นเนี่ยให้ประสบการณ์ที่แตกต่างกันก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานของแต่ละท่านนะคะก็วันนี้ก็อยากจะอยากจะฝากแหละเพราะว่าเนี่ยอย่างที่บอกว่าอย่างครอบครัวครอบครัวที่มีเด็กหรือว่ามีสัตว์เลี้ยงเนี่ยแนะนำมากๆนะหรือแบบบางทีมีเด็กเนี่ยเขามีตุ๊กตาขนก็จะหลุดร่วงตามพรมอะไรเงี้ยซึ่งอันเนี้ยเขาสามารถดูดได้แบบสะอาดหมดจดเกลี้ยงมากโดยที่เราไม่ต้องเหนื่อยเลยเราก็ปล่อยเขาทำไปอะไรเงี้ยแล้วก็ลูกก็สนุกด้วยบางทีลูกก็วิ่งหนีวิ่งตาม <laughs> อะไรอย่างเงี้ยคือคือคือเขาก็แบบ
ครับ
enjoy กับมันอะไรเงี้ยค่ะก็ฝากด้วยนะคะก็ฝากพี่ๆสื่อแล้วก็ฝากพี่ๆเพื่อนๆน้องๆ อินฟลูด้วยนะคะฝาก Roborock ด้วยนะคะ
ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะฮะ ticks all the box เลยนะฮะเรื่องความสะอาดเรื่องดีไซน์ เรื่องความปลอดภัย ความเงียบนะฮะแล้วก็จัดการทำให้ความการทำความสะอาดบ้านของเราเป็นเรื่องที่สนุกได้นะครับ วันนี้ขอบคุณทั้งสามท่านที่มาแชร์นะครับ ประสบการณ์กับเรานะครับ ขอบคุณมากเลยนะคร
ขอบคุณคัรับ
บ
Hello, everyone. Thank you all for joining us today in this beautiful afternoon. I am Marcus. I'm the Regional Marketing Manager for Roborock in the Asia Pacific region. And today, we are super excited to be able to unveil and showcase new technologies and innovations that we are bringing into Thailand. Best-selling robot vacuum maker in the world, according to Euromonitor. In Thailand specifically, we have won the Best Innovation Product of the Year award for four consecutive years, from twenty twenty-one to twenty twenty-four. And so he has created Roborock to reflect his belief that meticulous product designs should focus and stem from the genuine needs of our customers. And since then, we have introduced countless advanced technologies, won multiple industry awards, and has received widespread recognition, all-time high, valuing at more than two billion U S dollars with a year-on-year growth of thirty-two percent.